ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงการทำโครงฝ้ารอบนอกของเรานะครับ ระหว่างวิธีของผมทำนะครับก็คือของเราทำเนี่ย กับ วิธีท่านอื่นทำนะครับ คือก็มีหลากหลายกันนะครับ แต่ละช่างแต่ละท่านก็จะทำไม่เหมือนกัน แต่ว่าวิธีของเราเนี่ยที่ผมทำคลิปลงบ่อยๆนะครับ ก็คือเรื่องการทำโครงฝ้า ไปพร้อมโครงหลังคาสำหรับบ้านสไตล์โมเดิร์นหมาแหงนหรือทรงจั่วทรง ปัญญาอะไรก็ตามนะครับผมคือผมจะทำไป พร้อมกับโครงหลังคาที่เป็นโครงเหล็กนะครับผม อย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวทางด้านซ้ายมือเนี่ยผมก็จะทำโครงฝ้าไปด้วยนะครับ ซึ่งวิธีทำและขั้นตอนวิธีการทำโครงฝ้ารอบนอก ไปพร้อมโครงหลังคาของผมจะมีอยู่ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ คือ บางท่านที่เคยดูคลิปของผมก็จะพอทราบๆแล้วนะครับ แต่ว่าบางท่านยังไม่ดูก็ลองเข้าไปเปิดดูนะครับ เรื่อง โครงฝ้ารอบนอกนะผม คือเราจะทำไปพร้อมๆกับโครงหลังคาบ้านโดยการใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวยื่นรับจันทันริมอะไรพวกนี้นะครับ คืออย่างอย่างนี้นะครับ คือเหล็กหลักเนี่ยเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วจะเป็นตัวหลักทั้งจันทันทั้ง ตัวอาเสนะผม แต่ว่าตัวยื่นรับจันทันริมเองก็จะเป็นตัวเหล็กกล่องสามคูณนิ้วนะ สามคูณนิ้วครึ่งนะผม ทีนี้เวลาเราทำตัวโครงฝ้าเราก็จะไปแนบกับตัวสามคูณนิ้วครึ่งที่จะยื่นออกมาเลยคือ ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดผมพูดก็อาจจะงง แต่ท่านใดที่เคยดูคลิปผมก็จะ คลายสงสัยแต่ว่า วันหลังถ้าเกิดมีหลายท่านสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาลงให้ดูอีกทีก็ได้ คืออย่างนี้พอดีแถวบ้านผมเนี่ย ผมเห็นมาประมาณหลายปีแล้วผมเคยทำคลิปลงไปแล้วทีนึงนะครับ เรื่องแผ่นฝ้าหลุดนะแผ่นฝ้ารอบนอก สาเหตุมันมีหลายสาเหตุมากนะผมก็คือบ้านเราอยู่ในที่สูง และโครงฝ้าที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นซีไลน์ คือซีไลน์มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าของเราจะเลือกใช้โครงเหล็กโดยการแนบไปกับท้องตัวยื่นรับจันทันดีแบบนี้คือด้านบนเนี่ย จะเป็นแปรนะครับ อันนี้ผมเอาภาพบางบางตอนให้ดูนะครับ แล้วตัวเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเราก็จะวิ่งใต้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ผมก็คือ ใต้ตัวเหล็กเหลืองๆตัวนี้นะผม ตัวยื่นรับจันทันริมที่เป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับท้องก็จะไปพอดีหมด คือจะวิ่งเพิ่มอีกแค่สองตัวนะครับผมเพราะว่าตัวริมก็จะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วอยู่แล้ว คือพูดอย่างนี้ไม่เข้าใจแน่นอนนะเพราะว่ามันมันรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ อยู่ในคลิปก่อนๆโน้นนะครับ แล้วก็วิธีการทำอย่างของเราทำมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ คือเราจะเสริมไปพร้อมกับโครงหลังคาเลย นะครับ แต่ขั้นตอนก็เนี่ยครับตรงนี้ก็คือเวลาเราวิ่งเนี่ยเราจะวิ่งตัวกลางหนึ่งตัว แล้วก็ตัวริมนั้นชิดบ้านหนึ่งตัว ส่วนตัวจันทันริมก็จะเป็นตัวเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วอยู่แล้วนะครับ ท้องมันก็จะเสมอกันหมดนะครับผม ทีนี้เวลาเราติดฝ้าตัวสมาร์ทบอร์ดเองนะครับ ผมจะใช้สกรูแบบหัวร่มทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่รอบนอกบ้านนะครับ คือ เวลาเราทาสีไปเราจะมองไม่ออกลักษณะนี้เลย คือมันก็จะดูเรียบและแผ่นฝ้าที่ใช้เนี่ย สมาร์ทบอร์ดสี่มิลแบบไม่รูระบายอากาศกับแผ่นทึบเราก็จะสลับกันเอานะครับผม คือลักษณะเนี่ยพอเวลาเราดูข้างล่างนะครับคือจะมองไม่รู้เพราะว่า หัวสกรูเนี่ยที่มันนูนมาเราก็ทาสีเพราะว่าบ้านเราอยู่สูง แต่ว่าบางท่านก็ อาจจะซีเรียสก็ใช้เป็นสกรูแบบจมนะครับ เนี่ยครับลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็ติดมอบด้านข้างนะครับแผ่นฝ้าเราก็เลือกใช้เอาแบบ มีรูระบายอากาศด้วยแผ่นทึบด้วยหรือยังไงอันนั้น แล้วแต่เราเอาแบบรูระบายอากาศหมดก็แล้วแต่เรานะครับผมเนี่ยครับ วิธีการทำคือจะทำโครงเหล็กทั้งหมดนะครับผมก็จะเชื่อมติดกับโครงหลังคานะครับผม เนี่ยครับถ้าวิธีการติดตั้งก็อาจจะติดลวดลายอันนั้นแล้วแต่เรานะครับผมแล้วแต่เราชอบเลย คือพอดี แถวบ้านผมนะผมก็จะมีอยู่หลังนึงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม นี่ครับฝ้ารอบนอกก็จะเป็นลักษณะไม่ว่าบ้าน ที่ผมทำนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงจั่ว ทรงโมเดิร์นทรงปัญญานะครับเดี๋ยวผมให้ดูทั้งของทรงปัญญาด้วยนะครับผมจะติดเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะครับผม แล้วก็ติดแผ่นฝ้ารอบนอกไม่ว่าจะเป็นฝ้าไม้ระแนง ฝ้าสมาร์ทบอร์ดหกมิลอย่างเงี้ยนะผมก็ได้หมดนะครับผม เนี่ยครับอย่างหลังนี้นะครับหลังนี้นี่จะเป็นทรงปัญญานะผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ด หกมิลนะครับมีเป็นลายเสี้ยนนะครับมีร่องด้วยนะครับ โครงเหล็กหมดเลยนะครับคือเวลาเราติดเชิงชายพวกนี้ ก็จะติดไปพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องขั้นตอนนะครับต้องย้อนกลับไปดูนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ก็ได้นะครับคืออย่างนี้นะครับผมเนี่ย คืออย่างหลังนี้จริงๆแล้วผมเคยลงคลิปไปดูหลายทีแล้วยังไงต้อง ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะทางเจ้าของบ้านนะครับเพราะว่า พอดีตอนนี้ผมไปดูอีกทีนึงเนี่ยตัวครอบข้างมันหลุดไปด้วยนะครับเพราะ คือก็ทิ้งแกก็ทิ้งไว้หลายปีแล้วนะผมตั้งแต่ผมมันมาคือฝ้าตัวนี้จะยื่นออกมาประมาณหนึ่งเมตรนะผมประมาณนี้ แล้วโครงเนี่ยก็จะเป็นโครงซีไลน์ด้วยจริงๆแล้วโครงซีไลน์ตัวหนาก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ พอแผ่นฝ้ามันได้หลุดแล้วนะผมทีนี้ปัญหามันจะเกิดเพราะว่าลมมันเข้าไปได้เยอะ ใต้หลังคานะมันก็จะไม่มีทางออกมันก็ไปตีตัวครอบข้างหลุดลักษณะนี้ซึ่งมันเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ คือถ้ามันไม่มีทางออกยังไงมันก็ต้องไปตีแผ่นฝ้าแผ่นอื่นทะลุลงมาด้วย สาเหตุก็เพราะการใช้โครงนะผมก็คือโครงเนี่ยอาจจะห่างไปหรือซีไลน์คือยึดไม่ดีเท่าเหล็กแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้น นะครับผมก็เลย เห็นวิธีนี้นะที่มันหลุดเนี่ยผมก็เลยเห็นวิธีว่า ใช้โครงเหล็กดีกว่านะครับผมมันก็เปลืองกว่ากันไม่เยอะนะครับผม เพียงแต่ว่าอันนี้แล้วแล้วแต่วิธีการทำงานของช่างนะครับใช่ว่าซีไลน์เอาไม่อยู่นะครับผมเอาอยู่เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่า คือทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของเราเนี่ยเราจะทำเป็นโครงเหล็กนะผมอย่างของผมทำทุกหลังเลยนะผม เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นทรงโมเดิร์นทรงจั่วนะผมผมทำ เลือกใช้โครงเหล็กหมดเลยเพราะว่าผมมาเห็นอย่างเงี้ยนะผมก็ ก็เลยเอาลง ให้ดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์แล้วก็เป็น ตัวอย่างสำหรับท่านที่กำลังจะทำฝ้ารอบนอกนะครับผมว่าเราป้องกันวิธีนี้เพราะเวลามันมีปัญหาขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ซ่อมง่ายๆนะครับผม เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับขึ้นไปซ่อมฝ้าไม่ใช่ซ่อมอย่างเดียวนะ นู่นแหละครับตัวครอบข้างก็มีปัญหานะผมสีก็ต้องทาใหม่นะครับตั้งร้านขึ้น เชื่อครับ ยังไงโครงเหล็กผมว่าดีกว่านะผมนะครับนะครับก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ